<laughs> สวัสดี
มาแล้วเหรอ
ดูก่อน ดู ให้หาเด็ดไป ให้หาเด็ดจ้าไป
อ๋อยังไม่เห็นเด้งเลย เอาเหรอ มันอยู่ใกล้หน้าไปปะ มีเสียงปะ
สวัสดีครับ ลองไปฟัง เด็กมันเล่นตรงไหนวะนะ สวัสดีครับผมใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับพี่ นี้ ไปมาหลายที่เลยมานั่ง เล่นตอนหน่อย <laughs> สวัสดีครับพี่อะไรเนี่ยพี่พงษ์ ตามติดชีวิตหิมดอยนะครับพี่สวัสดีครับผมแวะเข้ามาให้กำลังใจครับสวัสดีครับผม ก็ เป็นไงครับพี่ยอดซับยังหายอยู่บ้างไหมครับผมช่วงนี้ มีปัญหากันบ่อย เรื่องยอดซับ ผมนี่ก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ เกือบ70เหมือนกัน ก็ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับ นานๆจะไลฟ์ทั้งที นานมากๆเลย ได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินป่ะ ผม อ๋อ เริ่มนิ่งแล้วใช่ไหมฮะก็ ผมนี่ก็เริ่มนิ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าวันนี้หายไป 3-4 คนนี้ไม่รู้ว่าหายเองหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่า ช่วงนี้ก็ เป็นกันเยอะ ลมแรงมากเลยฝนนี่ไม่รู้จะตกหรือเปล่าครับเนี่ย นานๆนี่มานั่ง อยู่ตรงนี้อยู่กลางแจ้งเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า พอดีจะไปตลาดนะครับเดี๋ยว ก็เลยแวะมานั่งเล่นก่อน เผื่อจะ มีเพื่อนๆมานั่งคุยด้วย แล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวช่วงนี้เขาจะมีงานนะครับเนี่ย มีงานของขายเต็มถนนเลย หลังนี่เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเลยดีกว่า ว่า ในเนี้ยมัน มีอะไรด้วยนะฮะข้างหน้านี่เป็นสวนบัวนะครับเดี๋ยวสวนบัว นะฮะ บัวแต่เป็นแบบ บัวแห้งแล้วอ่ะ บัวจะตายอยู่แล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศ แถวนี้ เดินเลยดีกว่า แดวไม้กันสั่นมาด้วย เอากุญแจรถไปด้วย ล็อกคอไป จอดตรงนั้นแหละ
เราจะเดินไปไหน
ก็นี่ไง เป็นไรอ่ะ ล็อกคอรถไว้ สวัสดีครับ ฮะ เดินไปสิ
เอารถไปด้วย
ไม่ต้องเอาไป
ไปสิ
สวัสดีครับผมใครเข้ามาก็ ทักทายกันได้นะฮะ พอดี อยู่มาเดินเล่นแถวบ้านครับก็ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ สวัสดีครับผมนางลินะฮะโอ้สวัสดีครับผม <coughs> เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ซับยังหายอยู่ไหมครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะก็ ใครเข้ามานี่ก็ทักทายกันได้นะครับ พอดี อันนี้เขาเรียกบึงพระรามครับอยู่แถวๆบ้านผมเอง นานๆจะไลฟ์นานไหมฮะนานมากๆก็ เดี๋ยวผมให้ดูแบบว่าบรรยากาศเลย ช่วงเย็นๆคนเขาจะ มาออกกำลังกายกันที่นี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ดูบึงก่อนมีคนนั่งตกปลาด้วย ไม่จอดไว้ตรงนี้แล้ว เนี่ย จะต้องเข็นมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูบึงก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ ดีอะไรนะเนี่ยดีเลสแชร์เทคนิคใช่ไหมฮะ ผมอ่านถูกใช่ไหมครับผม ก็ สวัสดีนะครับผมมา ทักทายเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เข้ามานิดนึงนี่ผมก็ดีใจแล้วฮะ เพราะว่า นานๆจะไลฟ์ทั้งที ผมนี่ก็ไม่ค่อย ถนัดพูดสดสักเท่าไหร่ <laughs> อันนี้พอดีเดินสดอยู่แถวแถวบ้านเลยครับ ไปวันนี้ไปมา ไปธุระมาหลายที่มากๆเลยช่วง 2-3 วันนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบ เข้าไปดู YouTube ต้องเท่าไหร่เลยต้องขออภัยแบบ เพื่อนๆด้วยนะครับผมแต่ว่าผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะ ดูตลอดนะครับ สวัสดีครับผมอีสานหลงปลายเหนือนะครับสวัสดีครับผม อ๋อผมอ่านถูกแล้วใช่ไหมพี่ดีเลส แอนเทคนิคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผม sub ยัง มีหลุดเยอะกันบ้างไหมฮะเนี่ย ผมเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วรวมกันเนี่ยประมาณสัก เกือบ 70 80 80ได้ ก็ <coughs> ไม่เป็นไรครับวันแรกนี่ก็งงๆเหมือนกันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องซับหายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าพอหลังๆเข้าเห็นมีคนลงหลายๆคนเลยว่าโอ้คนนู้นก็หายคนนี้ก็หายก็เลย ไปดูข้อมูลมาหน่อย สวัสดีครับผม ของพี่ พงบอกว่าส่วนมากเพื่อนที่เข้ามาดู ช่องเราประมาณ ไม่ถึง 4-5 นาทีก็จะนี่ครับก็ บางทีก็มีส่วนนะฮะเพราะว่าบางทีแบบ การดูน้อยดูอะไรก็จะ ทำให้ซับหลุดได้ครับหมายถึงว่าคนที่เป็น มากด Subscribe เราเนี่ยบางทีเขาดูนิดเดียวเราออกไปมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าพอเช้ามามันก็จะหาย ผมก็ สวัสดีครับพี่หมึกดำ สบายสไตล์ต่อมแต้มนะครับสวัสดีครับพี่เลิฟสี่ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม เดี๋ยวกันนะครับพอดีผมอ่านไม่ทันพี่ดีเลสบอกว่าทำให้ถูกกฎก็ไม่หายครับผมไม่หายครับโอ้โหก็ ดีมากๆเลยครับผม ถือว่าดีมากๆเลยฮะ ทางนี้บอกว่าพี่สารบ้านปลายเหนือสวัสดีค่ะ สารบ้านปลายเหนือบอกว่านางลีสวัสดีค่ะนะครับผม พี่ดีเลสแชร์เทคนิคบอกว่ามีแต่เพิ่มโอ้โหผมนี่ อิจฉามากๆเลยมีแต่เพิ่ม <laughs> พี่จารุนะครับบอกว่า ใช่ครับ <coughs> เพื่อนใหม่เข้ามาดูตามกฎ YouTube ยังไงก็ไม่หายครับ ก็ผมก็ ใช่เลยครับผมถ้ามาดูตามกฎยังไงก็ไม่หายนะฮะ ทางนี้เปิดไว้ค่ะทำงานบ้านโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมยัง ตัวไม่อยู่ยังอุตส่าห์เปิด ดู ก็ สวัสดีครับ พี่ตามติดชีวิต ฮิมดอยบอกสวัสดีทุกคนนะครับผม พี่บ่าวอุดรครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่วิไล สวัสดีครับผมตะกี้เห็นลงเลยกด love ไว้อ๋อเมื่อกี้ผมก็ลงไว้ test นะครับผมนึกว่ามันเสียแบบว่า เอ๊ะตั้งนานแล้วไม่มีคนดูสักทีก็เลยแบบว่าผมนึกว่าเพราะว่าผมเพิ่งจะมาใช้ตัว Prism เนี่ยครับครั้งแรกเลย สวัสดีครับ <coughs> ทางนี้บอกว่าพี่สบายสไตล์ต่อมแต้มสวัสดีค่ะพี่ดีเลสที่หายก็คือระบบตรวจสอบแอด เขาแต่ละบุคคลนะครับก็ใช่ครับผมช่วงนี้ ก็พี่ยูค่อนข้างที่จะ ตรวจสอบเยอะมากๆเลย พี่วิไลบอกว่าพี่ต๋อมแต้มสวัสดีค่ะนางนี้บอกว่าพี่ วิสวัสดีค่ะ อีสานหลงปลายเหนือนะครับบอกว่าบ่าวอุดรสวัสดีค่ะพี่วิไลบอกว่า บ่าวอุดรสวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์สอมแต้มก็ <coughs> บอกสวัสดีครับทุกคน อีสานหลงปลายบอกว่าพี่วิไลสวัสดีค่ะ พี่ดีเลสบอกว่าเพราะตอนนี้ระบบได้ตรวจลึกถึงเบอร์โทรศัพท์ของบุคคลนั้นแล้วก็ใช่ครับช่วงนี้ เขาค่อนข้างตรวจสอบ ลึกมากๆเลยนะครับผม สาวลาวใต้ในต่างแดนสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้ก็ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่บ่าวอุดรนะครับ บ่าวอุดรสาวสกลบอกว่าพี่วิไล สวัสดีค่ะพี่จารุบอกว่าสวัสดีครับคุณวิไล สารหลงปลายนะครับหลงปลายเหนือบอกว่า ตอมแต้มสวัสดีจ้า พี่วิไลนะครับอีสานหลงปลายสวัสดีค่ะพี่ดีเลสแชร์เทคนิคนะครับ อ่านเรื่องข้อความรายละเอียดอย่างไร ผมได้ทำคลิปบอกไว้เรียบร้อยขอบคุณมากมากเลยครับผมเข้า มาจาก YouTube Academy ขอบคุณมากเลยครับผม อีสานหลงไปเหนือบอกว่า พี่ดีเลสสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ พี่ต๋อมแต้มบอกว่าบ่าวอุดรสวัสดีครับพี่วิไลบอกว่าสาวใต้ในต่างแดนสวัสดีค่ะ ก็พี่ดีเลสบอกว่ารายละเอียดของการแลกวิว ทำการไลฟ์สดคืนนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปติดตามดูนะครับ ก็พี่วิไลบอก love 5ขอบคุณมากเลยครับผม พี่บ่าวอุดรบอกว่าอีสานหลงปลายสวัสดีค่ะ ก็ อาจจะสั่นๆเล็กน้อยนะเพราะว่านี่มันเป็นไม้ธรรมดา <laughs> ผมก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยพอดี ไป ช่วง 2-3 วันนี้ไปธุระมาหลายที่เลย ไม่ค่อยได้มีเวลาดูเลยครับก็อยาก แต่มีเวลาดูเมื่อไหร่เนี่ย จะดูเมื่อนั้นเลยนะครับผมก็ว่าเป็นเพื่อนๆเนี่ยจะรู้เลยว่า บางทีเวลานิดเดียว 5-6 นาทีผมก็ดู เพราะอาทิตย์นี้ก็เข้ากะเช้าทั้งอาทิตย์เลยก็เลย ทำงานช่วงเช้า <coughs> จะมีเวลาดูก็ช่วงเที่ยง แล้วก็จะมีเวลาดูก็ช่วงเย็นนะครับ ยาวๆไปครับทานข้าวกันครับผม เดี๋ยวผมกว่าจะได้กินก็นู่นเลยครับผมก็ประมาณสัก เกือบทุ่มหนึ่งนะฮะ พี่อมาล่านะครับสวัสดีครับผมมาเป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับ ก็ นานๆผมจะไลฟ์ทั้งทีนะครับนานมาก <laughs> เพราะว่า เป็นคนพูดสดไม่ค่อยเก่งนะฮะแบบว่า พูดแบบอายๆ <laughs> ถ้าทำพี่ดีเลสบอกว่า <coughs> ถ้าทำถูกต้องมันก็ไม่หายครับใช่ครับผม ช่วงนี้ คือมันเป็นธรรมดาของทุกคนแหละพี่แบบว่า ในการเริ่มต้นที่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยบางคนก็ มันก็ต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า เดี๋ยวถ้า เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการอะไรนะ ล้างช่องไปในตัว อะไรที่เขาตัดออกไปเนี่ยก็ดีละ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า ของใหม่ๆซับใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็ถือว่าดีเลยเพราะว่ามันจะได้ เป็นเพื่อนแบบว่าที่เพื่อนแบบจริงๆนะฮะเผื่อเพื่อนที่แบบเข้ามาดูเรานะครับผม พี่ ดูแอนสาวอุดร Channel นะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่ตูสาวอุดรบอกว่าบ่าวอุดรดีจ้า พี่ตอมแต่บอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับพี่หมึกดำผมขอบคุณมากครับผม พี่ตู่โอ้พี่ตู่ ผมอ่านเมื่อกี้ผมอ่านพี่ตู่ ก็ขอบคุณมากครับผม อ๋อถ้าพูดไม่เก่งเตรียมสคริปต์คอนเทนต์ก่อนก็ได้ครับ ก็ส่วนมากถ้าผมถ่ายคลิปผมทำอาหารเนี่ยผมก็จะมีสคริปต์มีคอนเทนต์ส่วนมากผมก็จะเขียนไว้เป็นแนวๆฮะแต่ถ้าแบบ อันนี้ผมมาสดเลยผมแบบว่า ผมขับรถไปธุระมาแล้วก็ ผมเห็นว่าอากาศมันดีผมก็เลยแวะแล้วก็เสียบไมค์แล้วก็พูดเลยครับไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำวันนี้ <laughs> เพราะว่าอยากจะ แวะมาทักทายอย่างเดียว เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะ ทำอาหารแล้วก็ไลฟ์สดไปมั่งนะฮะจะได้ดูว่า แบบว่าผมทำจริงๆ ได้หรือเปล่าบางคนอาจจะมองว่าแหมหมึกดำทำจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็กับข้าวทุกจานเนี่ยที่ผมลงไปในคลิปเนี่ยผมทำเองหมดเลยนะฮะแต่กินได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่ง <coughs> อ๋อพูดถึง พี่บ่าวดอนบอกว่าพี่ตู่สาวดอนดีจ้าผมพี่ดีเลสแชร์เทคนิคว่าอ๋อผมพูดถึงเราไลฟ์สดครับ ครับผม ก็ ต้องฝึกกันไปนะที่พี่นะสำหรับผมเนี่ย ผมก็ เดี๋ยวไป ดู ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปดูมาใหม่ <laughs> ก็พี่
ไม่ต้องห่วง
ตู่บอกว่าจ้าพี่ต๋อมแต่บอกจัดไปพี่หมึกได้ พี่ตู่บอกว่าพี่ตู่สาวดอนบอกว่า สวัสดีรอบบ้านค่ะ พี่ดีเลสบอกว่าใช่ครับทำอาหารในไลฟ์สดได้เลย ครับผมก็ผมเนี่ยไม่เคยทำนะฮะเคยแต่กิน ในไลฟ์สดเนี่ยครับผมก็ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทำเนี่ยเดี๋ยวผมขอไป จัดมุมกล้องดูอีกทีนึงเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยก็ ค่อนข้าง ไม่ใหญ่ก็เลยแบบเดี๋ยวต้องไปหามุมถ่ายก่อนให้มันดูสวยๆหน่อย พี่ตอมแต่บอกว่าพูดได้พูดได้ พูดได้ได้ <laughs> พี่ตู่บอกว่าอร่อยอร่อยค่ะ พี่ตอมแต่บอกกราบสวัสดีรอบบ้านนะครับผม พี่ E27 นะฮะไทยแลนด์สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ดีเลสแชร์เทคนิคบอกว่าทำ แบบสดๆพูดแนวตลกและทักทายเพื่อนบ้าง กลับไปกลับมา ดูน่าดูดี เพราะผมเริ่มจะเบื่อแล้วที่ทุกคนมานั่งอ่านคอมเมนต์ อ๋อก็ บางทีแบบว่า ผมก็ พูดบางทีก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะฮะแต่ว่าบางทีแบบว่า ผมก็ชอบอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะเพราะว่า บางทีเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าอ๋อถึงคิวเราแล้ว <laughs> ก็ดีมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยครับที่มาแชร์ความ <coughs> เขาเรียกว่าแชร์สไตล์ของกันและกันนะครับก็เดี๋ยวจะนำไปปรับใช้ให้ เรียกว่าให้เหมาะกับตัวเองแล้วกันนะพี่ขอบคุณมากเลยครับผม พี่ตามติดชีวิตทีมดอยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกบ้านเลยนะครับสู้ๆครับ พี่ช่างเล็กซ่อมได้ครับสวัสดีครับน้ำหมึกโอ้สวัสดีครับผม สาวลาวในเจแปนนะครับผมดีจ้าน้องชายสุดหล่อสวัสดีครับทุกท่านนะครับสาวลาวในเจแปนนะฮะ พี่บ่าวอุดรนะครับ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีครับบางทีผมนะผมอ่านผิดอ่านถูกเนี่ยผมต้อง ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นภาษาไทยก็พอได้หน่อยแต่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ย ผมตกอยู่ครับ อ๋อพี่ดีเลยบอกว่า <coughs> รู้หรือเปล่าว่าผมไม่เคยอ่านคอมเมนต์เลยแค่ ทักทายอย่างเดียวจะไปอ่านคำถามแล้วก็ตอบเท่านั้น ก็ดี <coughs> ก็มันก็อยู่ที่ว่าถ้าเราไลฟ์เรื่องอะไรนะฮะถ้าแบบว่า อันนี้ผมก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะครับก็เลยอยากจะอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆหน่อย จะได้รู้ว่า ดูเหมือนว่าเรามาทักทายกันหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบว่าไลฟ์สดพามาเที่ยวหรือพามาอะไรอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะพี่เนาะ ทางนี้บอกว่า <coughs> นาเล็กสวัสดีค่ะนะครับผมพี่ตู่บอกว่า ช่องเล็กดีจ้า นางลิดีจ้านะครับผม แล้วก็สาวลาวบอกว่าสวัสดีค่ะเทคนิค พี่ช่างเล็ก นะครับซ่อมได้บอกว่าสวัสดีครับนางลิ นางลิบอกว่าพี่บ่าวอุดรนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม สาวลาวบอกว่าสวัสดีครับพี่แดนสวัสดีครับพี่แดน นางเล็กบอกว่าดีครับสาวอุดรนางลิบอกว่าพี่สาวอุดรสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทักทายได้นะครับผมก็คง อยู่ไม่นานนะครับอีกสักแป๊บเดียว เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อ กับข้าว กินหน่อย เดี๋ยวคืนนี้ อาจจะ ถ่ายคลิปหน่อยเพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปมาวันสองวันแล้วก็เดี๋ยว พี่ๆจะลืมกัน ซะอีกนะครับผมก็อย่าเพิ่งลืมกันนะฮะ พี่บ่าวอุดร บอกว่าพี่บ่าวอุดรสาวสกลบอกว่าช่างเล็กซ่อมได้สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ก็ยังไงนะครับช่วงนี้ก็ ทุกๆคนเนี่ยผมรู้นะครับว่าหลังจากที่แบบว่าซับหายกันเยอะๆเนี่ยก็ยังไงก็ สู้ต่อนะครับผมเป็นกำลังใจให้เพราะว่าบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยหายไปเยอะมากๆเลยผมก็ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันโอ้โหหายไปเป็นร้อยโดยที่แบบว่า ไม่รู้สาเหตุอะไรเลย <coughs> บางคนนี่ถึงขนาดอยากจะเลิกทำเลยนะครับอยากจะเลิกแล้ว แบบว่าไม่มีกำลังใจทำแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยทำต่อนะครับทำต่อไป คือ ทำต่อไปทำให้สนุกนะฮะทำให้มีกำลังใจ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมต้องไปแล้วเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าแบตจะเตือนแล้วครับเพราะว่าวันนี้ผมไปทำงานมาหลายที่มากๆเลย นะครับผมก็ ยังไงเนี่ย ผมขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ได้ทำคลิปออกมาต่อนะครับแล้วก็ทำช่องต่ออย่าไปยอมแพ้นะมันนะครับ เพราะว่าซับเนี่ยลดได้แต่มันก็ต้องเพิ่มได้เหมือนกัน ผมเนี่ยหมึกดำคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ตลอดไปนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวดีกว่าเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณจริงเลยผมไม่คิดว่าจะมีคนดูซะด้วยซ้ำนะครับขอบคุณมากเลยครับผมเป็นกำลังใจที่มีค่าสำหรับหมึกดำมากเลยนะครับ สวัสดีครับ